สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้ไปยี่นาไก่ห้วยก็มาพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็อยากมาเว้าจานะครับ พูดคุยสัพเพเหระกันจักหน่อยนะครับพี่น้องหลังจากที่บ่ค่อยได้มานั่งเว้านั่งคุยกันนะครับก็มีตั้งแต่พาไปเบิ่ง อ่าผักเบิ่งหญ้าแหน่เบิ่งอันนั้นอันนี้นำรั้วนำสวนนะครับเนาะบางเทื่อก็ร้องเพลง มื้อนี้ก็อยากมานั่งคุยกันจักหน่อยนะครับพี่น้อง บ่ได้คุยกันโดนแล้วเนาะ ก็เป็นจั่งใดแหน่น้อคือสิอยู่ดีสำบายกันสุผู้สุคนอยู่นะครับเนาะ ผู้ที่อ่าเข้ามาแวะเวียน มาเยี่ยมมายามให้กำลังใจพ่อใหญ่นุนะครับเนาะ ตอนนี้พ่อใหญ่นุก็อยู่บ้านนะครับปลูกผักตอนนี้กำลังเร่งปลูกผักครับเพราะว่าฝน ฝนทิ้งช่วงแล้วเนาะครับคือช่วงนี้เนาะ เมื่ออาทิตย์ก่อนๆนั่นฝนตกหลายครับพี่น้องตกบ่มนหูมนตาครับตกซุมื้อครับ จนว่าน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมเพราะว่าเขาเจ้าปล่อยน้ำมาจากเขื่อนครับ พอปล่อยออกมาเขื่อนก็สิแตกนะครับเพิ่นก็เลยปล่อยมา น้ำมันก็หลายบัดนี้ทั้งน้ำฝนทั้งน้ำเขื่อนครับ ก็เลยโตนซุมผู้ที่เพิ่นนาต่ำเนาะครับพี่น้อง เข้าท่วมสองเทื่อครับพี่น้องท่วมสองเทื่อ ผู้ที่ซื้อปลามาปล่อยไว้นำสาเนี่ยโอ้ไปหมดครับเพราะว่าปลาดุกปลา นิลปลาตะเพียนนะครับ ปลาจาระเม็ดแดงนะครับก็จะไปตึกสะดุ้ง ได้กันบ่มันออกจากสานะครับพี่น้อง ปีนี้ ก็ว่าข้าวสิดีว่าซั่นว่าราคาข้าวสิดีนะครับก็ขอให้เป็นจั่งซั้นแต่ว่า ผู้ที่เพิ่น บ่ได้รับ ผลผลิตนี่แหละครับคือน้ำท่วมตายหมดแล้วเนาะโอ้ยจักสิจั่งใดนะครับ ลงทุนไปเทิงค่าไถนะครับค่าพันธุ์ข้าวค่าปุ๋ย กี่ปาถะพี่น้อง ลงทุนไปนั่น โอ้ยเนาะ โลกเรานี่ก็นับมื้ออยู่ยากขึ้นอีหลีเนาะพี่น้อง จักว่าอิหยังแหน่เนาะจักว่า อ่า ภูเขาไฟนะครับไฟป่า พายุทอร์นาโดพายุไต้ฝุ่นนะครับพี่น้อง เฮอริเคนจั่งซี้เนาะ น้ำท่วมแผ่นดินสไลด์จั่งซั้นแผ่นดินไหวพวกนั้นโอ้ตาย้านหลายนะพี่น้องเนาะ จั่งเขื่อนแตกอยู่อั่นลิเบียเนาะพี่น้องโอ้ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ จั่งซั้น หมดแถวก็อยู่กันแบบว่า วันต่อวันเนาะพี่น้องเนาะคืออยู่แบบมื้อนี้นะครับ มื้ออื่นเราก็บ่รู้ว่ามันสิมีหยังเกิดขึ้นก็ทำวันนี้ วันต่อวันครับ ทำให้ดีที่สุดว่าซั่นว่าผู้ลางคนว่าเนาะผู้ลางผู้ลางคนก็ว่าอย่าสู่เฮ็ดดีที่สุดหลายซั่นว่ามื้ออื่นมันสิบ่มีแนวเฮ็ดว่าซั่นว่าอันนี้เว้าหยอกๆกันนะครับเนาะ อีกบ่กี่มื้อก็สิ เป็นบุญอ่า ข้าวประดับดินนะครับนั่นพี่น้องเดือนเดือนหน้าเพิ่นว่าบ่อีกจักกี่มื้อหรอกโดนอยู่เนาะ บ้านบ่พ่อใหญ่นุนี่เป็นเป็นสารทไทยครับพี่น้องเป็นสารทไทยพู้นล่ะประมาณวันที่ยี่สิบเท่าใดล่ะเดือนตุลาพู้นครับ จั่งสิแม่นนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็คือสิทิ้งช่วงแล้วนะครับ ผู้ที่เพิ่น อ่า นาสูงนะครับ น้ำท่วมเพิ่นก็ไคแหน่อยู่ จั่งนาพ่อใหญ่นุนี่ก็ไคแหน่เนาะครับ แต่ว่าผู้เพิ่นนาลุ่มนา นาต่ำนี่โอ้ยนะครับ ไปหมดนะครับพี่น้อง เทื่อแรกก็ว่าคักแล้ว เทื่อที่สองมานี่หมดเลยครับพี่น้อง ครับ ได้ข่าวว่าราคาข้าวสิดีว่าซั่นว่า เพราะว่าจั่งเวียดนามนะครับ เวียดนาม อินเดียครับ เขาเจ้าสิบ่ส่งข้าวออก ซั่นว่ามันกระทบกับการบริโภคภายในเพิ่นหรือจั่งใดนี่ล่ะครับ จั่งอินเดียเนี่ยก็เป็นประเทศที่ส่งข้าวออกรายใหญ่นะครับ แล้วก็มาเวียดนามนะครับ จั่งซั้น อ่า ประเทศไทยเราก็อาจสิเป็นโอกาสนะครับพี่น้องที่สิได้ส่งข้าวหลายขึ้นกว่าเก่า แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งในประเทศเรานำนะครับเนาะ ว่ามันสิมีข้าวพออยู่พอกินบ่นะครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่นุก็มาเว้าเรื่องสัพเพเหระนะครับ เว้าเรื่องทั่วๆไปครับพี่น้อง ก็เฮาก็อยู่กันไปจั่งซี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซุมื้อนี้อยู่บ้านนอกบ้านนาก็คือจั่งอยู่ในเมืองล่ะ มีค่าน้ำค่าไฟนะครับพี่น้อง ตื่นขึ้นมาแนวอยู่แนวกินก็แล่นเข้าร้านค้าครับ บ่คือแต่สมัยตั้งแต่หลายยี่จักสิบยี่สิบปีคืนหลังครับเนาะ ยังพอหาอยู่หากินตามห้วยหนองคลองบึงได้นะครับ ผักนางอ่างหญ้าก็พอได้อยู่ได้กิน แต่ว่าซุมื้อนี้นะครับพี่น้อง มันก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ทั้งยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้าสะสม พวกอาหารการกิน พวกปลา พวกปู พวกหอยนะครับ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็รู้สึกว่าสิบ่ค่อยมีปานใดแล้วซุ ซุมื้อนี้เนาะ อิหยังก็มีตั้งแต่ซื้อ ตั้งแต่ซื้อครับพี่น้อง เงินไม่สำคัญแต่เราขาดมันก็ไม่ได้นะครับพี่น้อง จั่งซั้นก็ต้องมีงานเฮ็ด มีเงินนะครับ เพื่อดำรงชีพ ดำรงชีวิตของเรานะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่นุก็บ่รู้ว่าเว้าได้ใจความได้สาระอิหยังแหน่บ่ แต่ก็อยากมาทักทายเว้าจา เว้า อ่า พูดคุยกันนะครับพี่น้องเนาะ หลังจากที่บ่ค่อย พ่อใหญ่นุบ่ค่อยได้เว้า มานั่งเว้าแบบนี้เนาะ ก็มื้อนี้ก็ถือโอกาสนะครับ มาทักทายส่งความ อ่า คิดฮอดมาหาพี่น้องซุผู้ซุคนนะครับเนาะ ผู้ใดมาหาพ่อใหญ่นุคันไปช้าแหน่ก็อย่าสุว่ากันเนาะครับพี่น้อง พ่อใหญ่นุก็สิไปเยี่ยมไปยามนะครับ ทักทาย อ่า ถามข่าวถามคราวกันคือเก่านั่นละ ตอนนี้กำลังยากๆนะครับ บ่ค่อยว่างเลยตอนนี้กำลังเคี่ยวผสมดินขึ้นฮ้าน เดี๋ยวพ่อใหญ่นุสิถ่ายลงคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะว่าตอนนี้ปลูกอิหยังแหน่แล้วครับพี่น้องเนาะ รอบๆบ้านพ่อใหญ่นุนี่ล่ะ เอาล่ะพี่น้อง มันก็ยาวเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะ ก็ขอ อ่า ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนนะครับ อยู่ดีมีแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ล่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ